นี่นะดูบรรยากาศ ขนุน ขนุนยามเย็น ขนุนยามบ่าย นี่บ่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะจวดกัน นี่ขนุนน้อย เป็นเมนูที่ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถาดนี้จะหมดไหมเนาะไม่ค่อยชอบกินขนุน เปลี่ยนเป็นทุเรียนได้ไหม นี่ขนุนสวย นี่ขนุนท่านประธานเอามานะคะ แล้วก็ท่านประธานบอกว่า ให้เอามาให้เด็กน้อย นี่ก็เอามาให้แล้วนะคะ นี่เป็นไง ให้เด็กน้อยของเรา จะได้มีแรงเรียน หรือมีแรงเล่นเกมกันนะถูกใจหัวเราะชอบ ชื่นชอบไปอีก